นายกล้วยหอม วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวหนึ่ง พร้อมบิน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รับจดทะเบียนกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งหน่วยลงทุนประเภทก เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ เจ็ด ตุลาคม นี้ ใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า เวหนึ่ง เอส เอ เอ็ม ที อี แอล คว้างานกฟผ หกร้อยเจ็ดสิบจุดสี่เก้า ล้านบาท เอส เอ เอ็ม ที อี แอล คว้างาน บำรุงรักษามิเตอร์และอุปกรณ์ประกอบในระบบ เอ เอ็ม อาร์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มูลค่า หกร้อยเจ็ดสิบจุดสี่เก้า ล้านบาท ไอ ที อี แอล เข้าวิน ไอ ที อี แอล ชนะประกวดราคางานโครงการติดตั้งเคเบิลใยแก้วนำแสงระยะทาง เจ็ดร้อย กิโลเมตร มูลค่า ห้าสิบเก้าจุดสี่สี่ ล้านคาดลงนามสัญญาจ้างในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และมีกำหนดแล้วเสร็จภายใน สามร้อยสามสิบ วัน นับถัดจากวันลงนามในสัญญาจ้าง โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม